ก็เดี๋ยวพาไปดูโรงโรยล้างอีกที่นะครับ ที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมก็ดูโซนสีเขียวนะครับ สีเขียวขาวทั้งหมดเดี๋ยวไปดู flowchart กันว่า ระบบมีอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้ต่อจากของเก่าก็คือ ฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือโรงสีเดิมของลูกค้านะครับ ลูกค้าพัฒนาต่อนะครับผมก็เป็นโรยล้างตรงนี้เดี๋ยวไปดู flowchart กันนะครับ ก็จะตามกันขึ้นไปดูเลยครับ ก็จะเป็นแบบ ตัวนี้นะครับ เราจะเก็บข้อมูลเป็น Data นะผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ อยู่ตรงนี้คอมพิวเตอร์จุดนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู flowchart กันก่อนนะครับผม จะเป็นนะครับ มองเห็นไหมครับนะโรงปรับปรุงคุณภาพข้าวนะครับ วัชราภรณ์วัชรานะฮะตอนนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับผม สายพานลำเลียงนะครับผมนี่สายพานลำเลียงนะนี่ตู้ตู้เก็บนี่ตู้เก็บนะครับฉะนั้นผ่านลำเลียงตรงนี้นะ ตามมาขึ้นนะครับระบบช่าง เข้ามานี้เครื่องทำความสะอาดนะครับ สะอาดเสร็จ นี้เครื่องแยกกรวดนะครับผม แล้วมาขัดมันแล้วขัดมันนะครับผมแล้วก็แยกสีนะครับ อ่านี่คือชุดที่หนึ่งนะครับจากนั้นมานี่พัดมาเป็นระบบ เป็นคัดอ้วนผอมนะครับผมนี่อ้วนผอมนะฮะ มองเห็นไหมครับอ้วนผอมนะโอเคมาจะพูดเร็วไปนิดนึง แล้วมาตะแกรงกลมนะครับผมนี่ตะแกรงกลม หนึ่งสองสามนะครับ แล้วมาสายพานลำเลียงอีกทีหนึ่ง นะครับผม จะนำมาเก็บนะครับ แล้วลำเลียงต่อมานี่ผ่านเครื่องชั่งนะครับ ถือตัวนี้เก็บตัวนี้เป็นไซโลกระเพาะนะครับผมโอเค ที่นี่นะครับจะเป็น ไปดูครับนี่คือระบบคอมพิวเตอร์นะครับผม คือ เราไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งดูหรือ ระบบเยอะแยะนะครับเราสามารถตั้งค่าได้จากหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับเราสามารถเช็คได้เลยว่า ระบบตรงไหนทำงานปกติยังไงค่าไฟเท่าไหร่นะครับ จะเป็นสถิตินะครับเป็น overview นะครับ จะเห็นการทำงานทุกระบบนะครับแต่ตอนนี้ระบบปิดอยู่นะพอดีเรากำลังจะปรับปรุงตัว ลำเลียงนะครับผมนะ ต่อไปเราเห็น flowchart กันแล้วในเบื้องต้นเดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มต้นที่ทางไหนดีนะครับผมเดี๋ยวเดินดูก่อนนะฮะ อ่าพอดีเขาปิดตู้ไปแล้วโอเคนะ เราจะขึ้นอีกทางหนึ่งฮะ ขึ้นฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ข้าวนะครับผมที่ลูกค้าทำเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งเลยล้างปรับปรุงคุณค่าตานี่ครับ ตานก กระยางคู่นะครับผม นะครับผมเป็นเป็นรุ่นสานต่อจากรุ่นลูกรุ่นพ่อไปรุ่นลูกนะครับ เดี๋ยวดูดูก่อนว่าเราเข้าช่องไหน โอเคเดี๋ยวขึ้นทางทางนี้ อันนี้คือสายพานลำเลียงนะครับผม โอเค เดินไปนะครับ การขึ้นโรงสี เราต้องใช้ความคงทนแข็งแรงนะครับแล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขึ้นนิดหนึ่งนะเราจะมาเริ่มจากชุดแรกก่อน อ่าเดี๋ยว อันนี้เครื่องยิงสีนะครับผม แปดช่องนะครับเจ็ด ที่เราปิดกันนะเพราะเรากำลังจะทำปรับปรุงอยู่ อ่ะเรามาดูเครื่องขัดมันของเรานะครับผมนี่ เป็นเครื่องขัดมันนะครับผม นี่อันนี้คือมอเตอร์มอเตอร์ห้าสิบแรงนะครับผม เครื่องขัดมันจะใช้ตะแกรงซี่นะครับ แล้วยิงน้ำเข้าไปในการขัดนะครับผมขัดแล้วก็เพิ่มแรงดัน ข้าวเจาะมาตรงช่องนี้นะฮะ เราก็สามารถตั้งลูกตัวนี้ลูกน้ำหนักได้ว่าเราจะเอาหนักเท่าไหร่นะฮะ เพื่อให้ข้าวขาวตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ของเรานะฮะ อันนี้ของยี่ห้อที่เขามีอยู่แล้วนะฮะ อ่าตัวนี้ เครื่องตะแกรงทำความสะอาดนี่ของเรานะครับผม อ่าดูสเกลข้างบนนะฮะ ไล่มานะทำความสะอาดก่อนทุกครั้งนะครับต่อให้เป็นข้าวยังไงเขาต้องเน้นความสะอาดก่อนทุกครั้งนะฮะ ครับผม พอข้าวสะอาดเสร็จปุ๊บเราก็มา แยกหินก่อนนะครับจากนั้นเราก็มา อ่าเครื่องแยกหินอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวโทษที เครื่องแยกหินอันนี้ไม่ใช่ของเรานะฮะไม่ใช่ที่เราทำอันนี้ตัวนู้นๆนะฮะ ลูกค้าใช้ของเก่ามาใช้ทำงานอยู่ไม่เป็นไร พอแยกหินเสร็จเราก็จะมาขัดมันนะครับผม ขัดมันในเครื่องของตัวนี้นะฮะ แล้วมาที่ตะแกรงก้นหอมเดี๋ยวเรามาดูตะแกรงก้นหอมที่เราบอกว่า เมื่อกี้ใช้หลักการก้นหอมเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดูนะเดี๋ยวเปิดตัวนี้แล้วกันนะครับผม นะครับ จะเป็นซี่รูปแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเป็นซี่สแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลสกลมนะฮะ แต่ไม่ใช่แบบอย่างญี่ปุ่นนะครับผมญี่ปุ่นจะเป็นลวดนะครับผม นะครับ นี่ครับเป็นสแตนเลสนะครับพร้อมตัวทำความสะอาดอย่างนี้นะครับผม นะฮะนี่คือรุ่นใหม่ที่บ้านเราใช้แล้วคือเราใช้กันแบบนี้แล้วเพื่อคุณภาพที่คุณภาพมากกว่านะครับ เดี๋ยวปิดก่อนนะฮะ เดี๋ยวเขารั่วเราใช้หมดสามเบอร์สามสามชั้นนะครับ แล้วที่สำคัญคือเรายังมี นี่ครับตัว ตัวสเตอร์ในการทำความเร็วรอบนะครับผม จากนั้นมีตะแกรงกลมนะครับตัวใหญ่นะครับผมนี่ ทั้งหมดสามชั้นนะครับผม ครับสามชั้นในการทำงานเริ่มต้นนะครับ นี่จบภารกิจได้ลงสายพานแล้ว นะโอเค นี่คือโรยล้างอีกอันหนึ่งนะครับผม ที่ เราปรับปรุงและพัฒนาต่อให้ลูกค้านะครับ ไม่ว่า ลูกค้าจะมีของเก่าอยู่แล้ว หรือเราจะสร้างให้ใหม่นะครับ เราก็ ทำระบบให้ลูกค้านะครับผม เราตอนนี้จะมีตัวตั้งให้นะครับ จากนั้นเราทำตามที่เครื่องชั่งนะครับผมนี่เครื่องชั่ง เครื่องชั่งที่ออกไปนะฮะ เราปรับปรุงคุณภาพข้าวนะครับผม เรียกโรยล้างนะ ค่อยๆเดินนะครับผมทางชันนิดหนึ่ง นะครับตอนนี้เครื่องหยุดเดินอยู่แล้วเรามาดูดีโชคดีมากเลยนี่ครับ ก็สามารถทำตามนี้ได้ด้วยนะฮะ ดูข้าวออกมา นี่ข้าวครับ ตอนนี้แบรนด์ตาม้านะครับผม ก็ นี้เดี๋ยวข้าวไม่คุณเดี๋ยวข้าวปนเปื้อนนะ นะครับผมเราทำได้ตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการครับว่าลูกค้าต้องการแบบไหน จะยิงสีออกขนาดไหนยิงมากยิงน้อยครับ เราก็ทำให้ลูกค้าได้นะครับผมอันนี้ ตรงนี้เป็น เฮียนะครับที่ทำต่อส่งต่อจากรุ่นพ่อนะครับพัฒนาต่อนะฮะ จากโรงสี แบบเดิมที่เป็นแบบนี้นะครับผม คือแบบนี้ไม่ใช่ไม่ดีก็ดีครับแต่ว่าเป็นรุ่นแรกๆที่เราพัฒปรับปรุงแต่ว่าลักษณะข้าวลักษณะพฤติกรรมของการปลูกมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องปรับปรุงเพิ่มทำไมต้องปรับปรุงนะครับผมเพราะว่าข้าวจะออกมาคุณภาพและเราจับฉ่ายเราต้องการให้เป็น pattern เดียวแบบเดียวในโรงสีที่เรากินข้าวกันเขาเรียกข้าวถุงที่เรากินกันเนี่ยมันเป๊ะๆเลยใช่ไหมครับแต่จริงๆกระบวนการพอจะได้มาเนี่ยก็ ยุ่งยากพอสมควรนะครับผม อ๋ออีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวข้าวตาไก่นะฮะอันนี้ก็เป็นตลาดที่น่าสนใจนะครับผมก็คือ ข้าวไก่นะครับผม ข้าวตาไก่นะครับ ราชาข้าวไก่นะครับผมราชาข้าวไก่ ก็เป็นเครื่อง เดี๋ยวเราจะให้ดูเครื่องเราอยู่ไหนวะเนี่ย นะ สงสัยอยู่ข้างหน้า อ่าเป็นตะแกรง เป็นตะแกรงปีกผีเสื้อนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะมีโรงอบอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็นี้ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับเจ้าของนะครับที่ให้เรา ทำแล้วแล้วสามารถถ่ายทอดเป็นวิดีโอได้นะครับ โอเค ตรงส่วนนี้นะครับนี่คือพัฒนาแล้วไปดูกัน นี่แพ็กกิ้งแล้วนะครับ นี่ข้าว นะครับห้ากิโล ก็ลำเลียงเรียบร้อยนะครับ ก็ตามมาตรฐานความสะอาดนะครับก็ ให้เขากำหนดโอเคนี่เราก็ มาดูเบื้องต้นนะครับแต่เราจะมาดูเครื่องจักรนะฮะ มันมีตะแกรงอันนึง ปีกผีเสื้อ เรายังไม่ดูเลยหาอยู่ เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับ โอเคเจอแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไปดูไงนะครับนี่ครับตัวนี้ กำลังหาทางขึ้นอยู่นะฮะ โอเคยังเป็นรูปผสมอยู่นะครับ อ่าหาทางขึ้นยากหน่อยนึง หาทางขึ้นก่อนอธิบายก่อนการทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเค ขออนุญาตแล้วเดินลุยเลย ตอนนี้ก็เป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับผม ก็วันนี้กันให้เดินแบบ real time กันเลย ขึ้นมาแล้วอาชา โอเคอันตรายนิดนึงนะครับ เราก็โยกทั้ง โอเคอันนี้เป็น ตะแกรงโยกของเราอีกชุดหนึ่งนะเดี๋ยววันหลังจะทำงานให้ดูนะครับ เป็นปีกผีเสื้ออีกแบบหนึ่งนะครับผม ไว้คัดแยก ข้าวกล้องข้าวไก่นะฮะ นี่ข้าวเปลือกนะครับผม อันนี้เครื่องอยู่ทำงานอยู่นะครับ เพราะว่ากำลังปรับปรุงโครงสร้างเพิ่มยังต่อเยอะอยู่นะ โอเค แล้วไงเดี๋ยววันที่เครื่องทำงานจริงๆแล้วเดี๋ยว เราจะเอาโอกาสมาถ่ายทำอีกครั้งนะครับผมอันนี้ก็ จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงถ้าสงสัยคลิปหรือ ข้อมูลต่างๆก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงข้อมูลให้นะครับผมครับผมสวัสดีครับ